แต่ว่าอยู่อยู่บ้านเฮาสองหมื่นกว่าอยู่เนี่ย
ตัวระบบขนาดว่าขาดหรอก
ปั้นน้ำใส่น้ำดิบขึ้น
ก็ยัง
อันนี้เป็น
ตัวนี้ดังขึ้นในในบ้าน
เราก็นอนอยู่
ที่สิบเนาะ วันที่สิบมันไม่เห็นว่าเห็นไม่เห็นแล้วเลยครับ แล้ววันที่วันที่สิบไม่เห็นแล้วเอามาเลย ระหว่างจากวันที่สองวันที่สิบ
ขอ
เขาคิดว่า
บ่ได้ใส่ไฟบ่ได้เสียบเขา
มีพฤติกรรมแบบนี้บ้านเขาเคยมีเหตุการณ์คน
ก็
อ๋อ บ้านอื่นใจเคียงเฮาหายคือกันอันนี้บ่ค่ะ
บ้านของเราหายไปแล้ว
ก็คือว่าเขารักที่บ้านก่อนเราก็จะมาที่บ้านเฮา
เป็นไปได้
รับซื้อของเก่าให้โยครับที่เป็นที่ติดตามอยู่
น่าจะไปขายเขาเห็น ก็เลยมันก็เลยเขางัดง่าย
เรื่องมันก็บ่เคยมีเหตุการณ์ที่เทียกัน
มันบ่เคยมีแต่ของแต่ขนาดอยู่ในกลางบ้านของเป็นนั่นที่กับบ่ได้ทางเสียกับบ่
เห็น เมื่อวันที่สองว่าเห็นอยู่นะครับ
อ๋อเพิ่นเห็นมันบ่ค่ะ
เห็นว่ามันยังยังอยู่ครับ วันที่สิบนี่มาเลี้ยงไว้ทีนึงมันบ่เห็นแล้ว
ของก็มาเอา
ไม่มันมันผูแล้ว ก็เลยงัด
เมื่อตัวนี้มันได้ตัด
ใจหนูเลย
อืมเขาจะโดนแล้ว
ลงมาคือน้ำมันเข้าไปน้ำ
มันอยู่แต่มันมีเวลาเดียว
เมาอยู่ เจ้าเงินหนักรถ
มันหักมันบอกแต่ที่มันอยากคนเห็น
มันมีรถรถสีขาวสีปอน
โอ้แสดงว่ามันใจเย็น
ไปนอนอยู่นี่ เอาตอนนั้นแหละ
มันดึงออก
เดี๋ยววันที่สองนี่มือแรกมันมีรถตัว บนหนึ่งวันเมาแนวนี้
ดีบ่ดีอันนี่ก็สิใส่ได้อยู่ได้นะแกน
ได้
เออทองแดง
ทองแดงไป
คือคือกบเฮานี่ล่ะมันก็มีพัดลม
อันนี้เป็นแกน
เออ
แล้วนั่นของหม้อก็ไปได้เนี่ย
เสาหน้าเนาะ
ทุกเล่นขางนี่
ไม่ขายได้มาละ เออของห่างเขารับไปเรื่องน่ะ
ใช่
อันนี้อันนี้กองมาเปลี่ยน เดี๋ยววันนี้บุญบอกขาดเลย
ไม่ใช่ใดใดจังซี่มันสิตัวประมาณเท่าใดคนคนเสียหาย ครับเหตุการณ์ก็ มันมีขโมยครับมาลัก มิดมาลักไดไดปั่นน้ำขึ้นหอประปา พอดีวันที่สองมีมีคนมาเลี้ยงวัวอยู่นี่ก็ก็ยังเห็นอยู่นะครับก็ยังเห็นว่ายังอยู่ แต่หลังจากนั้นมา วันที่ถึงวันที่สิบเขาจะมาเลี้ยงวัวที่นี่อีกพอมาวันที่สิบไม่เห็นแล้ว
อืม
ก็ เขาก็เลยแจ้งว่าน่าจะมีขโมยมามาลักขโมยไปแล้วผมก็เลย มาตรวจสอบ มาตรวจสอบก็หายจริงๆ ผมก็เลย เข้าไปแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจเพื่อให้มาดูแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็แจ้งให้ตำรวจเขาได้ ติดตามช่วยอีกทางหนึ่ง
อืม
ตำรวจเขาก็รับปากว่าจะติดตามให้แล้วก็เขาจะไป สอบถามดูตามร้านรับซื้อของเก่าอะไรนี่ครับ
มูลค่าความเสียหายเป็นไงครับเอาไปกี่เครื่อง
ประมาณเท่าไรคะ
มูลค่าความเสียหาย มันสี่ตัว สี่ตัวก็ตัวละประมาณหกพันกว่าบาท สี่ตัวก็อยู่สองหมื่นกว่าบาทนะครับ
แล้วทีนี้ทางหมู่บ้านเราได้รับความเสียหายยังไงบ้างคะการเรื่องการใช้จ่ายน้ำเป็นยังไงคะตอนนี้
ตอนนี้มันก็มีน้ำใช้อยู่สองบ่อก็คือที่ใช้อยู่ปัจจุบันคือบ่อบาดาล แต่ตรงนี้ก็ก็ต้องใช้สำรองถ้าบ่อบาดาลมันหน้าแล้งถ้ามันขาดน้ำก็ต้องใช้ตรงนี้อยู่ครับ
อืม
ถ้ามา ขโมยไปแบบนี้ก็ ชาวบ้านก็เดือดร้อนอยู่ครับเพราะว่ามันมันต้องใช้สำรองอยู่
แล้วนอกจากหมู่บ้านเราแล้วใกล้เคียงเนี่ยค่ะมีมีใครที่โดนแบบนี้บ้างเปล่าคะ
เห็นข่าวลงในไลน์กลุ่มของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีของบ้านกอกก็หายเหมือนกันครับ
อืม
ของบ้านกอกก็หายแบบของบ้านนี้แหละครับ ของบ้านกอกตำบลสวนหม่อนครับ
คือคนร้ายค่ะถ้าเขาเอาไปเนี่ยเขาสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
มันน่าจะไปขายหรือเปล่าครับเพราะว่ามัน มันไม่ไม่ไม่เอาไปทั้งตัวมันมันถอดทองแดงไป ถอดทองแดงไปมันจะเอาไปขายหรือเปล่า ตรงนี้ครับ
อืม จำนวนกี่ตัวคะที่เราโดนขโมยไป
สี่ตัวครับจำนวนสี่ตัว
อยากจะฝากอะไรไปถึงเจ้าหน้าที่ไหมคะ ในให้การช่วยเหลือยังไง
ก็ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ครับช่วยติดตามช่วยกดดันให้หน่อยครับเพราะว่ามันไม่ไม่ได้เกิดเฉพาะบ้านแจ้ง มันของหมู่บ้านอื่นใกล้เคียงก็ก็มีลักษณะเดียวกันครับ ถ้าไม่ กดดันถ้าไม่อะไรมันก็จะลามลามไปเรื่อยนะครับกลัวว่า มันจะเดือดร้อนไปหลายบ้านครับ ก็ฝากเจ้าหน้าที่นะครับให้ให้ให้ช่วยช่วยกันครับ
ค่ะ คิดคิดว่าเป็นคนแถวนี้ไหมคะคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้านหรือว่า เป็นคนที่เราอาจจะเคยเห็นไหมคะ
ตอนแรกก็ ก็คิดว่าจะมีแถวนี้แถวนี้ด้วยแต่ เห็นบ้านอื่นมันมันก็หายเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าบ้านอื่น ที่อยู่คนละตำบลมันก็หายเหมือนกัน นี่ครับ
อืมจากการพูดคุยกับลูกบ้านนะก่อนไอ้วันที่หายนี่มีใครผิดปกติเข้ามาภายในหมู่บ้านไหมครับ
ก็มีคนนะครับคนที่เขาพูดเมื่อกี้ว่าเขาว่ามีคน มาซุ่มอยู่สองวันอยู่
อืม
ก็มาช่วงประมาณเที่ยงคืนอยู่สองวันอยู่ แต่เขาก็คิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะมาลักขโมยแบบนี้เพราะมันไม่ไม่เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
แต่
เขามามาไงครับเอารถอะไรมา
เป็นกลุ่มเป็นอะไรมา
เขาถามว่าเขาไม่เห็นรถแต่ว่าเขาบอกว่าเห็นแต่คนมาไม่เห็นรถไม่ไม่รู้ว่ามันจะไปรถไปจอดซุ่มอยู่ตรงไหนแต่ว่าเขาว่าเห็นคนมาซุ่มอยู่สองวันอยู่ แต่ทำไมเขาไม่แจ้งผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเห็นมาผิดปกติเที่ยงคืนแบบนั้นก็น่าจะแจ้งนะ
ค่ะ
เพิ่งจะมาพูด เพิ่งจะมาพูดตอนนี้ว่าเห็นเนี่ย